สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพาไปเบิ่งเลขสามตัวบนคูณกับเลขสี่นะคะ มันเข้าเมื่องวด583 583คูณ4เนาะ มันได้สามตัวตรงเลยพี่น้อง 2332นะคะ ได้สองตัวแล้วก็สามตัวเนาะ ก็บังเอิญว่ามันได้แนวทางนี่เนาะจ้ะ งวดนี้เราก็เอา 332คูณ4เบิ่งนะคะ มันก็ได้1328นะคะ เมื่อวานไปซื้อลอตเตอรี่328เนาะพี่น้องหนึ่งอันหกตัวเนาะ 123328เลขงามงามเนาะ นึกมักเลขสามตัวหน้า123ซั้นดอก <laughs> ก็เลยหยิบมา เพื่อได้รางวัลที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันมาตรง บังเอิญว่ามันมาตรงกับเลขคูณสี่ของอันหลักสูตรอันนี้น่ะ ก็เลยว่าเอองาม ก็เลยอยากลองเบิ่งเผื่อว่าทัน เผื่อว่าผู้ใดซื้อทันเนาะจ้ะ ก็บ่แน่มันก็อาจสิอยู่ในนี้ล่ะ ความน่าจะเป็นเนาะ คาดเดาว่ามันอาจสิจะอยู่ในนี้ ถ้าว่าเอามาคูณสี่ ถ้ามันเข้าอีกสามตัวตรงนี่ก็เป็นตาตามอยู่จ้ะพี่น้อง เอาตามหลักมันก็328นี่ล่ะ328หรือสิเป็น312 132ซี้นะ132 128แล้วก็328เนาะ แล้วก็ประมาณนี้จ้ะ สามตัวบน สองตัวบนล่างก็สิเป็น13 12 18 32 38แล้วก็28เนาะ หลักสูตรนี้ก็มีติด28ของน้องใบเฟิร์นอยู่เดะ เป็นตาชื่นใจดอก2882เนาะ จั่งใดก็ขอให้มาเนาะจ้าพี่น้อง แนวทางเลขคูณสี่ก็มีเท่านี้ล่ะจ้า เพื่อถ้ามันมาเนาะ เพื่อผู้ใดได้ ขอให้โชคดีมั่นหมานจ้า